สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาตามฮานอยเนาะค่ะสวยเลยพากันออกไปข้างนอกเพิ่งจะเข้ามาเนาะค่ะ FC ก็จะรอกันใหญ่แล้วสายแล้ว เพิ่งเข้าบ้านเนาะค่ะ
เอาให้เพิ่นเบิ่งเลยเนาะ
ค่ะโชว์เลย
นั่น
เพิ่งเข้าบ้านมาก็เลยสิฟ้าวมานี่ล่ะ อันนี้เป็นของชุดรวมวันที่29ของมื้อนี้
ของวันที่ 29ครับ
ของวันที่29เนาะค่ะมีหา ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด5297จับคู่95 72 92 57พิเศษปกติ VIP 61 34จับคู่36 41 31 46เบิ้ล5511เด้อค่ะ
เอาลงให้เพิ่น เดี๋ยวหาแนวหนีบก่อนเลย
ค่ะปัญหาแนวนี้เป็น เพราะว่าลมมันโกกหาแนวหนีบก่อน เออ
หลวงพ่อคือสิขี้ลักแท้ล่ะ
มันเข้าในคลิปป่ะมันเข้าใน บ่รู้จักแล้ว บ่รู้เรื่องนำแล้วพากันมีหน้าที่ไปถ่ายนี่ซื่อๆ <laughs> หน่วยว่าเราบ่รับทราบนำแล้วแต่แล้ว
เพิ่นสิไปโทษซุมไปเด้คัน
บ่รู้ตอนไปนั่นบ่รู้ ตอนที่ว่าเพิ่นอันนั้นบ่เห็นนำ ตอนไปเห็นเพิ่นออกมาเพิ่นมานั่งสู้กันแล้ว ลงอีกนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดชัดๆยับลงอีกจักหน่อย ยับลง ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะมื้อนี้ค่ำเราจะบ่อ่านให้สีแดงๆนี่สามารถเอาไปวิ่นเอาได้ค่ะ อยู่ข้างๆค่ะ สามารถไปจับวินในนี่ แล้วก็อันดาวนี่เป็นเลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นเฮ็ดดาวไว้อยู่แถวๆนี้ค่ะ ผู้ใดมักเอาไปวิ่งไปรูดก็อยู่แถวๆนี้เด้อค่ะ เลขติดดาวเพิ่นเลขวิ่งเลขรูดเพิ่นค่ะ
ครับ
บ่เป็นล็อกไผล็อกมันค่ะแคปหน้าจอไว้ FC บ่จดบ่ทันบ่ได้ค่ะจด
แคปไว้แล้วหยุดเบิ่งเอาค่อยๆเบิ่งง่ายนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ ทางช่องก็แล่นไปทางอื่นไกลเพื่อแล่น
มันไปหาไทย
ไปหาถ่ายเลขฝันเลขนั่นเพิ่นอยู่ ก็เลยกลับมาช้าจักหน่อยหนึ่งครับเอาฟ้าวลงให้เพิ่นซะ
ค่ะเดี๋ยวจัก5 นาทีนะเห็นว่ามันจะได้สอง
โอเค
ให้มันได้จักหาอย่างต่ำ
เดี๋ยวสิโชว์อีกทีหนึ่ง
ก็ไปหาเลขข้างนอกเนาะค่ะมันใกล้ ไว้รัฐบาลไทยออกแล้ว FC ก็อยากให้ตามผู้นั้นผู้นี้เนาะ ก็เลยพากัน ส่วนมากก็พากัน ยุ่งแต่นำเลขลาวเนาะพักนี้เลขลาวมันออกดู <laughs> รัฐบาลไทยก็เลยบ่ค่อยได้
อืม
ก็เลยพากันไปหา ตามหาหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่ตามวัดหม้องหั้นหม้องนี้ ไปแต่เช้าหัวแต่สิเข้าบ้านเนาะค่ะ เมื่อพอนี่เพิ่นว่าเพิ่น นั่นพากันออกไปก็เลยสวย ก็สิฟ้าวลงให้สิบ่ได้เว้าโดนบ่ได้พอ8 นาทีก็สิเอามื้อนี้เพราะว่า ฟ้าว
ชุดรวมน้อยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นชุดรวมค่ะ
ครับแคปไปเด้อครับ
อันนี้เข้าดีอยู่เด้อค่ะ มื้อใดมันมีลาวมันไปออกเนาะเมื่อวานนี้ออกแม่นบ่
แม่น
ค่ะเมื่อวานออก
ส่วนมากคัน ช่วงนี้คันมันออกลาวนี่มันมักสิออกข้างใต้นี่แถวใต้ครับแต่ก่อนมันออกข้างบนซุมื้อมันหันมาออกข้างล่าง
ค่ะ อ้าว เมื่อวานคือแม่น16มื้อนี้ก็เห็นอีกอยู่นั่นน่ะ <laughs> เมื่อวานลาวมันออกอยู่แถวนี้แหละเนาะ
เออ
แถวล่างค่ะเมื่อวาน16อยู่แถวนี้ไปออกลาวเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าชุดรวมมันสามารถไปออกลาวได้ก็ออกอีหลีค่ะเมื่อวานนี้
ครับ มันเปลี่ยนตัวเปลี่ยนจากข้างบนมาออกข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิพยายามนั่นอยู่ดอก
ครับสิได้ฟ้าวลงให้มันอันนั้น
ยับลงอีกจักหน่อย อันนี้เป็นชุดเจาะนะคะแคปหน้าจอไว้มันเพิ่นว่าเพิ่นจดบ่ทันมันก็ช้าแล้วเนาะค่ะบ่ได้โชว์โดนปานนั้นค่ะ กฎของ YouTube เพิ่นบ่ให้โชว์โดนเนาะค่ะผิดกฎค่ะ ค่ะเอาลงเลย ก็ มี FC คอมเมนต์ว่าอั่น คุณมณีรัตน์เพิ่นว่าเพิ่น ได้กำไร 70ก็เลยมา
อ๋อ บ่เป็นหยังครับเอาใหม่เอาใหม่ครับให้ได้กำไรหลายๆครับ
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่ได้ส่งให้ก็ว่าบ่เป็นหยังเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเพิ่น
บ่เป็นหยังสำหรับคุณมณีรัตน์นี่คิดฮอดตลอด
ว่าเพิ่นบ่ได้ส่งให้เพิ่นก็เลยทักมาว่า
คันบ่เฮ็ดยามใดก็คิดขึ้นมายามใดก็โอ๊ย
เออ
ห่าคุณมณีรัตน์อยากท่าเบิ่งอยู่ก็เลย ต้องเฮ็ดให้แม่นจั่งใดก็ได้
ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ บ่แม่นว่าบ่โอนให้ค่ะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ ให้ได้กำไรหลายๆเด้อครับเด้อโอ๊ยพ่อใหญ่ลีก็บิน เป็นหวัดติดนำลูกติดนำเด็กน้อยล่ะเล่นนำเด็กน้อยหลาย
เพิ่นว่ามี คนลงทุนของเพิ่นก็ดีใจแล้วให้บ่ให้ก็ถือว่าเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับครับ
แม่นบ่บ่ถูกก็บ่ได้กำไรก็บ่ได้ให้ก็บ่เป็นหยังเนาะ
คอยเบิ่งไปเรื่อยจักหน่อยพ่อใหญ่ลีสิ พัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้นครับ
ค่ะ เพิ่นว่าบ่เป็นหยังเอามื้อนี้ก็ให้ ถูกเนาะซื้อน้อยใดก็ให้ถูก ให้เฮงๆปังๆให้ร่ำๆรวยๆ ซื้อหม้องใดก็ให้ถูกให้ได้ทุนขึ้นมาให้ได้กำไรหลายๆกว่าเก่าเนาะมื้อนี้ลงทุนไปเมื่อวานเพิ่นว่าเพิ่นได้กำไรน้อยๆมื้อนี้ก็ให้ได้ขึ้นมาหลายๆเด้อค่ะ ให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆสวัสดีค่ะ